มีครบเบิดอยูน่นานี่หัวก็มีหมูก็มีเป็ดก็มีไก่ก็มีปลายัางอ่อนเดียรีเนาะนี่ยังอ่อนมีเพชรบดนี่อ๋อน,น้อยหนึ่งหน้าน้อยนึ่งมมันไปอยากมีเหรอคนหาลายเนาะ สบายดีพี่น้องเนาะเมื่อเนี้ยก็จะออกไปหน้าแม่แถานน,นเนาะบดงกเล่นหลุกสาวเพิ่นโทรมา,ากจะเอาเฮ็ดบุษนเนาะเดเฮ็ดบุษ พระาะว่าหน้าแม่เแถวนนนี่มันสิเป็นทางแวะเขาบ้านนะั่นะนะเนาะบ้านดงน้ำบอ่อพี่น้องทางขับไปบ้านดงน้ำบอ่อเนะะาะเพราะว่าหน้าแม่เแ่าอยู่ใกล้บ้านดงน้ำบอ่อพี่น้องทางหากระแหงพี่น้องเลยบนตกวางสองสามเอ เสี้ยงนี้บ่ได้หาทายคลิดเลยพี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่ามันงานบุญกาเริ่มเบิดเบิบ่ดเลยพี่นอ้องเลยก <c oughs> ุ๊กติว๋วยังร้ายพี่นอ้องเลยต้นติ๋วกุ๊กติ๋วแถวเขตน,นี้เนาะธรรมศาสตร์ยังอุดมสมบูรณ์ร้ายพี่นอ้องเลย วางเดือนหลังนี่กับบุคคาก็ได้มหาอาทิตจักระจันพี่น้องแถวนี้ร้ายจักระจันแถวนี้ฮากเดียวนี่ก็ยังมีอยู่เสียงจักระจันนะพี่น้องแต่มันกะเวียดนามมันได้นาะพี่น้องมหาอทิตแถวปา่าแถวนี้จักรจันพี่น้องหลายหลาย นี่ทางเซนนี่ไปทางมงเลี้ยวขั้วมือนี่ไปบ้น้นบันดุงน้ำบ่อเด้อพี่น้องเด้อเอาขี่เขาไปอีกนี่บกไกล้อดอกพี่น้องขี่เขาไปประมาณวังรักหนึ่งนี่เลยพี่น้องก็หอดบันดุงน้ำบอ่อเลยพี่น,อน้องไม่ทางไปหน้าไม่ทางไอเสอดเที่ยงแล้วพี่น้องจะนานในกระแมนเที่ยงเลยพี่น้อง

ตุกี้เขาไปนได้เนาะตุกี้เขาเนี่ยโอ้ตุกี้ง่ายเนาะตุกี้เนี่ยตุกี้ง่ายแล้วเนี่ยเอามาปุปลาไหวแต่โดนพี่น้องแต่ยังเนี่ยหน่อยง่ายเลยตุกี้นะนี่ง่ายเป็นผู้สาวแล้วตุกี้นี่เอามาเลี้ยงแต่ยังหน่อยฝุ่นนิาปลาไว้ ะตะก,กีง่ายเลยตะกีงนะนี่พี่นอ้องธรรมศาสตร์ย,ยู่ให้ยอยู่นาพี่น้องเลยนะ็ดเ<า>จ๊งน้อยนี่แหละปลาเป็ดไก่ หล,ล,ลยก็หลยแต่พี่น้องเอยเศรษฐกิจพอเพียงตูหมูก,กับตัวหมกใหญ่นึงมีคบเบิดอยูน่นานี่ัวก็มีหมูก็มีเป็ดก็มีไก่ก็มีไปทั้งนั้จะหัวหนาวนะเออไปหาเหตดเ,ออเ,เลย อะไรไล่บ่พอได้อยู่อะไรได้คึงสามเดียวสองอืมพี่น้องเฮ็ดบดนี่ไปไปหาเสานี่ปลายังอ่อนเนี่ยลีนอ่อนนี่ยังอ่อนอยู่เฮ็ดบดนี่พี่น้องเฮ็ดบดนี่เป็นว่าได้คึงสามพี่น้องเลย เดลายหลอยาออันนี้เนาะฮหาตามมันค้อนใหม่พี่น่องตามป่าเนี่ตามโคกตามป่าแด้เมื่อแกงไปน่องเลยทุก,กี่กัาทุก,กี่อ้าวจะกินเฮ็ดดิบบอนี่ฮะก็ว่าเลย คาบออกะกลีน้อมึงนี่อ,อห้พอ่อน้ำสังน้ำสังโยกน้อง ใส่มือฮะมมีบร <c oughs> หรอนตโนไม่เอ้ยได้แล้ว <c> ม <oughs> ันบม่อยากมีบห <c oughs> คนหาลายเนาะ <c oughs> นี่น้องคนมาไปหาเ็ด ในนองใหม่คนนาลายเป็นวะเาจไป็ดไก่ลายก็ไล่แต่พี่น้องเป็ดไก่เวอร์นี้ในพื้อหีอ ยำหน้าในสำจิกินยำเหยียดหางเห็ดหน้าลายกับลายแสนะ่ได้ต้งเห็ดได้ั้องเหียดด้วยมันเองด้วยพี่น้องเห็ดก็ได้เคนเอาหาย กับกันเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้ในครบด้เกียร์แล้วในเฮ็ดเฮ็ดก็ได้อาะเจ็บพักติวก่อนพี่น้องเลยอาะเจ็บงอพักติวก็กกบใส่แกงเห็ดพี่น้อง ปกติมาเส็งเฮดบล็อตพี่น้องเลย